สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับช่องเด็กบ้านนอกนะครับ กับไทยแลนด์ในอิสราเอลนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งถังขยะในอิสราเอลนะครับ ว่าสิมีอีหยังแน่นะครับ นี่ครับ ถังขยะอิสราเอลครับ มีของมากมายครับ มาลุ้นกันครับว่าสิมีหยังแน่ครับ โอ้ ไม้หนีบผ้าครับผม มีแก้ว โอ้ แก้วใหม่ๆ เลยครับ ต้องเข้าไปรื้อเบิ่งก่อนครับ มีหลายอย่างครับพี่น้องครับ ไม้หนีบผ้า ไม้หนีบผ้าใหม่ๆ เป็นจาน เป็นแก้วครับ แก้วใหม่ๆ เลยครับผม หลายอย่างครับผม เดี๋ยวผมสิรื้อเบิ่งก่อนครับ มีมากมายหลายอย่างครับพี่น้องครับ ก็มี นี่ครับ ผ้าเช็ดตัวครับ เอาไปเช็ดเท้าเช็ดหยังก็ได้ครับ นี่ผมก็สิเก็บไว้ หลายครับพี่น้อง เก็บไว้หลายอย่างนะครับ กระโปรงกระเป๋า มีหยังนอน โอ้ กางเกงครับผม ครับ มื้อนี้ผมก็ได้เมือตัวนี้แหละครับ อันนี้ก็ยังดีอยู่ ล้างใส่ใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้าครับ ก็เอาเมือบ่หลายครับผม มันมีหลายอย่างครับ มันมาเรื่อยๆ มีของใหม่มาเรื่อยๆ ครับผม ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อหน้าก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ว่าสิมีหยังแหน่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวลาเข้ารีดนมแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ